ถั่วระเบิดทุกคนถั่วระเบิดเสียงเสียงแผ่นดินแยก มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ นี่ก็คือเจ้าพ่อใจเกเรอย่างนั้นเหรอ ใครที่อยากเห็นเจ้ารูปหล่อคนนี้กลายร่างนะครับผมกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับผมเด้อกดแล้วหรือยังกดแล้วใช่ไหมไปดูเขากลายร่างกันเลยดีกว่าครับ เอ๊ะ มาแล้วทุกคน นี่มันอะไรกันอะทำไมเสียงเอ่อพ่อมดหล่อจัง <laughs> หล่อหล่อหล่อ ทุกคนครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นอะนายทำอะไรลงไป โอ แซด โอ แซด คือชื่อของพ่อมดนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่แล้วกันนะ มิสเตอร์ริชคือบอสตัวเก่านะฮะโอเคพี่ต้องหาที่บินก่อนว่ะ Robux กับ กับกับนกใช่ไหม โอ้ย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 หน้าจอสั่นโอ้ยโอ้ยแผ่นโอ้ย โอ้ยอะไรอะ โอ้ยทุกคนครับผมตอนนี้เออถั่วระเบิดครับ <laughs> ถั่วระเบิดนะผมโอเคนกอยู่ไหนนกพี่อะ เร็วเร็วทุกคนรีบขึ้นที่สูงรีบขึ้นที่สูง เร็วเข้าเร็วเข้า บินไปจากที่นี่เร็ว ทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟบินบินตามพี่มาใครที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะครับผม ได้โปรดบินขึ้นมาก่อนที่คุณจะโดนเอ่อ ภูเขาไฟถั่วระเบิดใส่นะฮะ นี่ไงโอ้โหมัน มันขากขากถั่ว <laughs> มันขากถั่วออกมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับทุกคน โอ เอ็ม จี โอ้โหรัวขึ้นเรื่อยๆคนรัวขึ้นเรื่อยๆแล้วรัวขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันขากถั่วรัวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพี่ลองไปยืนอยู่ข้างล่างดิเผื่อว่ามันจะขากถั่วใส่พี่ เฮ้ยนายขากถั่วมาดิดิเร็วเข้าตอนนี้น่ะไปจับที่ปืนใหญ่แล้วก็จากนั้นก็ยิงตัวเองไปใส่ปืนใหญ่ใครบางคนจะต้องเสียสละมาพี่เสียสละเองโอเคทุกคนพี่จะเสียสละ แทนทุกคนเองนะครับ ครับผมก็ยิงไม่โดนด้วยซ้ำอ่ะพี่ตายฟรีครับ <laughs> ฮัลโหลใครบางคนยิงว่ายิงแม่นๆหน่อยดิโอ้ไม่นะการตายอย่างสูญเปล่าของเจ้าน่ะมันไม่ได้ผลอันนี้ก็พูดตรงเกินเร็วเข้าตอนนี้น่ะพื้นน่ะกำลังจะกลายเป็นลาวา โดดขึ้นไปบนไข่ โอเคตอนนี้ ตอนนี้เราโดดขึ้นมาบนไข่แล้วนะครับทุกคนมันคือลาวาอะไรวะ <gasps> ลาวาถั่วทุกคนลาวาถั่วทุกคนระวังนะต้องมาอยู่บนไข่เข้าไว้ เอ่อหัวพี่หายไปไหนครับ พี่เหลือแต่ตัวพี่ครึ่งตัวพี่หายไปไหนไม่รู้ <laughs> อะไรกันนะขนาดกันเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้นะมันหยุดแล้วแต่ว่าเราน่ะจะต้องหาคนที่เสียสละเพิ่มได้เลย นี่แหละทุกคนโดนแล้วเข้าไป อืมเสียสละไปแล้วหนึ่ง อี เอ ทุกคนครับผมเราจะต้องหาผู้เสียสละเพื่อที่จะช่วยชาตินี้เอาไว้ มา พี่ตายฟรีแล้ว ทำไมมันไม่ถึงอ่ะหน่อยเอ้ย
น้อยเอ้ย
หน่อยเอ้ยคืออะไรวะหน่อยแน่ฉันน่ะจะต้องขึ้นไปข้างบนนั้นให้ได้นะ มาแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว ตูมเท่านี้เสียสละพอแล้วหรือยัง แล้วใครมันนอนอ่ะตรงเนี้ยเอ้ยพวกนายตื่นก่อน What the K K K ไอ ทุกคนดูนั่นสินั่นก็คือ เค เอส ไอ นั่นเอง เขาน่ะจะพยายามที่จะเสียสละตัวเองแล้วก็โดดเข้าไปในเอ่อภูเขาไฟนั้นเอออะไรอะมันจบแล้วเหรอ เค เอส ไอ เป็นยังไงบ้างอะ เค เอส ไอ โอ้ยทุกคนแผ่นดินไหวอีกแล้ว โอ้ ทัวร์ระเบิดทุกคนทัวร์ระเบิดเสียงเสียงแผ่นดินแยก มันเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ นี่ก็คือเจ้าพ่อใจเกเรอย่างนั้นเหรอ เข้าไปเข้าไปใกล้ๆก่อนทุกคนเข้าไปใกล้ๆก่อนโอเคทุกคนตอนนี้นี่ครับผมเราบินเข้ามาแล้วเรามาดูหน้าตาบอสกันดีกว่าว่าเป็นยังไง โอ้ยหน่อยเนี่ยเจ้าบอสนายน่ะออกไปจากเมืองที่ฉันอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะว่าฉันน่ะจะตะโอ้ย นายชอบกินถั่วก็ไม่บอกโอเคทุกคนไปไปสู้กับเจ้าบอสใจเกเรกันเลยดีกว่ามาเลยทุกคนเราจะต้องยิงยิงอะไรให้เจ้าบอสใจเกเรนะมันเจ็บ มาพี่ว่าสิ่งที่ยิงนะมันเจ็บนะ นี่เลยฮะ นี่ เออพี่ยังไม่ได้ทันได้ยิงมันเลยมันจบแล้วโอเค โอเคเขาบอกว่าตอนนี้นะพวกเราชนะมันได้แล้วเอ้ยพวกเราน่ะ หาอะไรบางอย่างเจอหรือเปล่าอยู่ที่ข้างหลังนั้น ไหนอะข้างหลังนั้นมีอะไรเหรอ ข้างหลังไหนอะ เฮ้ยใครอะ นูบ เอานี่ผู้เล่นหรือเปล่าวะแต่ว่าพี่ได้อันนี้มาแล้วอะ ไอไข่ ไข่ ไข่ เอ่อไข่ภูเขาไฟอะเออพี่ได้ไข่ภูเขาไฟมาแล้วมามามา พี่เอาไข่ภูเขาไฟไปใส่ก่อนอ่า ได้มาแล้วครับผมท่านผู้ชม ไหนเราลองมาใส่อะไรบ้างสิ อ่ะ ผสมไปฮะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยน่าเกลียดอ่ะมันกลายเป็น เหมือนกับจะกลายเป็นแฮมเหรอ แฮมที่อยู่ในแซนด์วิชที่โดนปลาฉลามกินเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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 เออพี่ขออนุญาตบินก่อนนะฮะบินอันไหนบินเร็วๆวะอันนี้ใช่ไหม อันนี้คือจะทำให้เราบินเร็วใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ที่ว่า อ่าสวัสดีเจ้าไส้กรอกน้อย นายเป็นยังไงบ้างล่ะทำไมนายถึงไม่มาโจมตีบ้านเมืองอย่างที่นายสมควรที่จะทำแล้วแขนมันเป็นอะไรวะ นี่คืออะไรอะเนี่ยเส้นผมเหรอไม่ใช่หมวกมัน เนี่ยผมมันอยู่นี่ผมมันเนี่ยเขียวๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราอยากที่จะต่อสู้กับมันนะทำยังไงอะเฮ้ยแล้วมันแขวนคอใครอยู่ด้วยอะ เฮ้ยอะไรอะ โอเคเดี๋ยวพี่ซื้ออันนี้เลยนะ มาหนึ่งสองสามบาย Buy เลยสามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux มาได้มาแล้วนะทุกคนได้มาแล้วนะครับผม Mister Cauldron หรือว่าไอ้ที่ไอ้ไอ้หม้อเนี่ยทุกคนไอ้หม้อเนี่ยอ่ะเผื่อว่ามีคนอยากลองไปใช้อ่ะเดี๋ยวพี่ drop ให้นะคนที่อยู่ในเซิร์ฟอะแจกคนในเซิร์ฟนะครับทุกคนแจกคนในเซิร์ฟนะครับ อันนี้พี่รู้นะว่าเอาไปเอาไปใส่ บนโต๊ะไม่ได้อะแต่ว่าเอาไปผสมได้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองผสมกันเลยนะเดี๋ยวเราลองอันแรกก่อนนะโดยที่เราอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยกับมันใส่แค่มันอย่างเดียวเพียวๆ
君の虜に。
เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอนี่ทุกคนพี่ก็คือหม้อในหม้อนะครับผมเคยเห็นเป้าหม้อในหม้ออ่ะใครอยากที่จะให้พี่ผสมอะไรเนี่ยลองพิมพ์มาได้เลยนะครับพอดีว่าอันนี้มันเป็นของใหม่มากๆนะพี่ก็ยังไม่รู้หรอกนะว่ามันใช้ผสมอะไรได้บ้างอ่ะอ่ะระหว่างที่เราคนดูมาพี่ลองผสมนี่ก่อนผสมกับทุกอย่างที่มันเป็น Robux ซื้ออ่ะโอเคทุกคนนะอันนี้พี่กำลังลองใช้ผสมกับทุกอย่างที่ต้องใช้ Robux ซื้ออยู่นะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะอันนี้ก็คือตัวของพี่นะเว้ยเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเนี่ย ไอ้เพนกวินเนี่ยแชทเห็นปะเพนกวิน โอ้ เออมีคนดูบอกว่าให้ผสมชิ้นส่วนใหม่กับระเบิดนะเดี๋ยวพี่ลองดูนะอ่ะชิ้นส่วนใหม่อุ้ยอุ้ยลืมกดเรนว่ะเอาใหม่เอาใหม่ ชิ้นส่วนใหม่ก็คือเจ้าหม้อหม้อปรุงยากับระเบิด ระเบิดนี่ระเบิดอันนี้อ่า cannon ว่ะเฮ้ยเราทุกคนเรากำลังจะกลายเป็นปืนใหญ่เว้ย cannon แปลว่าปืนใหญ่นะฮะ <gasps> ว้าว โคตรเท่เอาแล้วเราจะยิงยังไงอ่ะคือยังไงมันต้องมัน cannon บ้านคุณโดดได้ด้วย <laughs> cannon cannon บ้านคุณเบอเบอเอยโดดได้ด้วยนะฮะอ่ะถ้าเกิดพี่สมมติว่าพี่เอายามาปรุงใช่ป่ะแล้วพี่ก็ใส่เข้าไปในตัวพี่ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องถืออันนี้ไงถือถือเนี่ยฮะยาผสมใช่ป่ะ แล้วก็กลายเป็นปืนใหญ่และกินฮะ อ้าวยิงไงอ่ะ
อ้าวยิงไงอ่ะ
คือที่ใส่ระเบิดเข้าไปอ่ะให้ยิงออกไปฮะหมายถึงว่าให้ยิงระเบิดออกไปฮะไม่ใช่ยิงปืนใหญ่ออกไปฮะคือ <laughs> ปืน ปืนใหญ่บ้านคุณเขาระเบิดในปืนใหญ่แหละฮะไม่ใช่มันต้องยิงปืนใหญ่ออกไประเบิดอ่ะยังต้องยิงระเบิดออกไป โอ้โห อ่ะพี่ลองใส่เจ้านี่นะผสมกับ แบบอะไรแปลกๆดูอย่างเช่นสิ่งที่พี่กลัวนะทุกคนใครที่ดูพี่มานานเนี่ยจะรู้ว่าพี่ไม่ชอบแมงมุม <laughs>
君の虜にな
เดี๋ยว พี่เพิ่งเคยเห็นแมงมุมใกล้ขนาดนี้ โอเค อ่ะ ได้แมงมุมมาแล้วนะ อ่ะ ลองผสมดูนะครับผม มันจะได้เป็นอะไรอ่ะ ดูแล้วมันไม่มีอะไรนะ เพราะว่าดูในนี้ในส่วนผสมมันดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้กลายเป็นอะไรนะ เออ ไม่ได้กลายเป็นอะไรนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาเอาอันใหม่อันนี้กัน รังผึ้งผสมกับนก อ่ะ พี่ลองเอาคนนี้ดูแล้วกันนะ รังผึ้งผสมกับนก Bee Wings Buzzing Potion Buzzing คือแบบการแบบเสียงเสียงผึ้งอ่ะ <gasps> วู้ Hello guys ฉันก็คือแซนด์วิชติดปีกนั่นเอง yeah พวกนายเคยเห็นแซนด์วิชติดปีกกันหรือเปล่าฮะ นกบวกไฟ ไฟที่ว่าก็คือเจ้าเจ้าอันใหม่ใช่ไหมฮะ มีใครมีเอ่อชิ้นส่วนใหม่เอามาโยนให้พี่หน่อยได้ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่นกรอนะ พี่ใส่นกรอ อ่ะโอเค นี่ไงเนี่ยมีคนเอามาวางไว้ให้พี่แล้วขอบคุณนะคนที่เอามาวางให้ โอเค นกบวกเจ้า มันชื่ออะไรวะ พี่ไม่รู้จักชื่อมันด้วยซ้ำอะไข่ภูเขาไฟอะ ไอชิ้นส่วนใหม่อะ volcano หรือเปล่าฮะ หรือว่าไอ ไอไอภูเขาไฟ อ่ะ ลองดูนะฮะ นกบวกภูเขาไฟได้เป็นอะไร
そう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 。